คงที่กับ3แล้วก็6นะคะ3 6แล้วก็7คงที่นะคะให้นำไปบวก3 6 7คงที่นะคะ2บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ5นะคะ7บวก6ได้เท่ากับ13ก็คือ3นะคะแล้วก็8บวก5เท่ากับ15ก็คือ5นะคะเราก็ได้ชุด2ก็คือ5 2 5นะคะทีนี้มันมีเลขซ้ำกันก็คือ5เนาะเราก็เอา5ไป1ตัวก็เหลือแค่5ตัวเดียวนะคะแล้วก็3นะคะ เราก็จะได้ชุดนี้นะคะชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใน EP นี้นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาสอนนะคะ วิธีการหานะคะ หวยรัฐบาลนะคะ ซึ่งในชุดนะคะ เราก็จะได้เป็นตารางชุดนะคะ ตารางชุดนะคะ เพื่อที่จะมาหาตัวจับของงวดถัดมานะคะ อย่างงวดวันที่1นะคะ เดือน7นะคะ ผล 713 517 แล้วก็ 29 ในตารางของเรานะคะ ก็จะได้เป็น 5 7 2 3 และก็8นะคะ ผลของงวดวันที่ 16 เดือน 7 ก็ออก 725 70 ก็เข้านะคะ 725 นะคะ 725 ของเรานะคะ อย่างงวดวันที่นะคะ อย่างงวดวันที่ 16 นะคะ ผลนะคะ556 725 แล้วก็ 70 ในตารางของเรานะคะ ก็ได้ตัวนะคะ ก็คือ 5 0 2 8 แล้วก็ 16 ก็เข้าตัว 2 2 1 แล้วก็ 6 นะคะ เข้า 2 1 6 นะคะ วันนี้แอดก็จะมาสอนวิธีการหาชุดในตารางนี้นะคะ ว่าวิธีการหาอย่างไรนะคะ วิธีการหานะคะ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ นะคะ1 เดือน 7 นะคะ ผลทั้งหมดนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ บวกกับ หลักร้อยนะคะ สูตรแรกของเรานะคะ ก็คือหลักแสนบวกกับหลักร้อยนะคะ งวดวันที่10วันที่1นี้นะคะ หลักแสนก็คือ7นะคะ หลักร้อยก็คือ5เรานำผล2ตัวรวมกันนะคะ7บวกกับ5ได้เท่ากับ12นะคะ เราจะใช้แค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ2นะคะ เราจะใช้แค่หลักหน่วยก็คือ2นะคะ เราก็จะได้เป็นเด่น1ตัวแล้วก็คือ2นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราจะใช้หลักพันนะคะ จากนั้นเราจะใช้หลักพันก็คืองวดนี้หลักพันก็คือ3นะคะ งวดนี้หลักพันก็คือ3ให้ไปบวกกับ4คงที่นะคะ ให้ไปบวกกับ4คงที่3บวก4ได้เท่ากับ7นะคะ เราก็จะได้เด่น1ตัวก็คือ7นะคะ ได้1ตัวก็คือ7นะคะ จากนั้นให้นำ7นับ เพิ่มไปอีก1แต้มก็คือ8นะคะ เราก็จะได้เด่นแล้วนะคะ ชุดในตารางก็คือ2 7 8นะคะ ก็คือ2นะคะ2จะเป็นตัวนำตัวเด่นสุดนะคะ2นะคะ2แล้วก็7แล้วก็8ทีนี้หา5 3มาจากไหนนะคะ5กับ3มาจากไหน เราจะใช้นะคะผลนี้นะคะไปบวกกับคงที่บวกกับ3แล้วก็6นะคะ3 6แล้วก็7คงที่นะคะ ให้นำไปบวก3 6 7คงที่นะคะ2บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ5นะคะ 7บวก6ได้เท่ากับ13ก็คือ3นะคะ แล้วก็8บวก5ได้เท่ากับ15ก็คือ5นะคะเราก็จะได้ชุดที่2ก็คือ5 3 5นะคะทีนี้มันจะมีเลขซ้ำกันก็คือ5เนาะเราก็ตัด5ไป1ตัวก็จะเหลือแค่5ตัวเดียวนะคะ แล้วก็3นะคะ เราก็จะได้ชุดนี้นะคะชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะคะ2 7 8นะคะ2 7 8แล้วก็53นะคะผลนะคะงวดวันที่16ออก7 2 5 7 0ก็เข้าตัว7นะคะ7 2แล้วก็5นะคะ3ตัวของเรานะคะก็คือ2 7 5นะคะก็เข้านะคะในชุดนี้นะคะ เอาละค่ะหาของงวดวันที่1เดือน8นะคะ1เดือน8ที่ผ่านมานะคะ1เดือน8นะคะในชุดเราก็จะเห็นได้ว่าชุดแรกของเราก็คือ210นะคะ210นะคะมาจากไหนก็คือมาจากหลักแสนนะคะแสนในงวดนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าผลนะคะทั้งหมด งวดวันที่16ออก5 5 6 7 2 5แล้วก็70ล่างเนาะ หลักแสนของเราก็คือ5นะคะ5บวกกับหลักร้อยก็คือ7นะคะ5บวก7ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5บวก7ได้เท่ากับ10 12นะคะเราก็จะได้ชุดละ1ตัวก็คือ2นะคะจากนั้นนะคะให้นำ หลักพันนะคะก็คือ6นะคะบวกกับ4คงที่นะคะบวกกับ4คงที่6บวกกับ4ได้เท่ากับ10ก็คือ0นะคะก็คือ0นับไป1แต้มก็คือ1นะคะ เราก็จะได้ชุดแล้วนะคะในตารางก็คือ2นะคะ0 1นะคะ2 0 1นะคะ จากนั้นนะคะให้นำไปบวกกับ3 6แล้วก็7คงที่นะคะ ตัวแรกนะคะตัวแรกก็คือ2นะคะตัวแรกก็คือ2 2บวกกับ3ได้เท่ากับ5นะคะ15ก็ได้เท่ากับ5นะคะ แล้วก็0บวกกับ6ได้เท่ากับ6นะคะ0บวกกับ6ได้เท่ากับ6นะคะแล้วก็1บวกกับ7ได้เท่ากับ8นะคะ1บวก7ได้เท่ากับ8เราก็จะได้แล้วนะคะชุดแรกก็คือ2นะคะ2 0 1นะคะ2 0 1ชุดที่2ก็คือ5 6 8นะคะก็คือ5 6แล้วก็8นะคะผลนะคะของงวดวันที่1สิงหาคมนะคะหวยรัฐบาลออก261แล้วก็69นะคะก็เข้าตัว2นะคะ6แล้วก็1นะคะ261ของเรานะคะ เอาละค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้คำนวณนะคะเราจะใช้คำนวณหาของงวดวันที่16สิงหาคมนะคะวันที่16สิงหาคม นะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ผลของวันที่1นะคะออก910 261แล้วก็69นะคะสูตรของเรามีอยู่ว่าสูตรที่1ก็คือเราจะใช้หลักแสนนะคะก็คือ9บวกกับหลักร้อยก็คือ1นะคะ 9บวกกับ1ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ขออภัยค่ะ9บวกกับ2นะคะหลักร้อยก็คือ2นะคะ9บวกกับ2ได้เท่ากับ1นะคะ เราก็จะได้ตัวแรกแล้วนะคะก็คือ1นะคะ ตัวแรกของเราก็คือ1ตัวที่2นะคะเราจะใช้หลักพันก็คือ0นะคะหลักพันก็คือ0บวกกับ4คงที่นะคะบวกกับ4ย้ำนะคะบวกกับ4คงที่นะคะ0บวก4ได้เท่ากับ4นะคะ0บวก4ได้เท่ากับ4จากนั้นให้นับไป1แต้มก็คือ5นะคะก็คือ5อ่ะเราก็จะได้แล้วนะคะชุดของ นะคะชุดของงวด ชุดแรกนะคะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้แล้วกันนะคะ ชุดแรกของเราก็คือ1นะคะ1ตัวที่2ก็คือ4นะคะแล้วก็ตัวที่3ก็คือ5นะคะ ลายมือ <laughs> เดี๋ยวนะ ก็คือ5นะคะ ก็คือ5อ่ะ เราได้แล้วนะคะก็คือชุดแรกก็คือ415นะคะ415ต่อมานะคะให้นำไปบวกคงที่ก็คือ บวกกับ3 6แล้วก็7คงที่นะคะ1บวกกับ3ได้เท่ากับ4นะคะ1บวก3ได้เท่ากับ4นะคะ4บวก6ได้เท่ากับ0นะคะ4บวก6ได้เท่ากับ0นะคะแล้วก็7บวกกับ5ได้เท่ากับ2นะคะ7บวก5ได้เท่ากับ2เราก็จะได้อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ402นะคะ402นะคะ4เราจะเห็นได้ว่า4นะคะซ้ำแล้วก็ตัดไปเลยนะคะจากนั้นก็จะเหลือ0แล้วก็2นะคะ เอาละค่ะชุดของงวดวันที่1วันที่16นะคะสิงหาคมชุดของเราก็คือ1 4 5แล้วก็20นะคะ ถ้าจับออกมานะคะชุดมันก็จะได้เป็น ชุดนะคะชุดก็คือ4 4 1 5นะคะ4 1 5 1ชุดนะคะชุดที่2ก็คือ4 0 2นะคะ เนาะ402ทีนี้ให้นำมาคละกันนะคะวิธีการเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดลบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดีกว่านะ เอาละค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ชุดแรกของเรานะคะเดี๋ยวนะวิเคราะห์กันนะแป๊บหนึ่งนะ ชุดแรกนะคะชุดแรกของเรา415เนาะ415อ่ะชุดแรกก็จะได้เป็น ชุดแรกก็จะเป็น2นะคะ2แล้วก็1 4นะคะชุดแรกนะคะคือ2 1 4นะคะแล้วก็0นะคะ1 5นะคะ แล้วก็4 2 5นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ2 5 0นะคะ2 5 0แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือ1 2 0นะคะ เราก็จะได้ชุดแล้วนะคะ ชุดทั้งหมดนะคะ ชุดทั้งหมดก็คือ2 1 4 0 1 5 4 1 2 2 5 0แล้วก็120นะคะ เอาละค่ะสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะมีสูตรใหม่ๆแอดก็จะเอามาให้กับสมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อรับแนวทางดีๆทุกๆงวดนะคะมีสูตรใหม่ๆก็จะมาลงให้กับสมาชิกนะคะเช่นเดิมนะคะสำหรับ EP นี้นะคะกล่าวสวัสดีโชคดีทุกคนค่ะ